คนทุกข์ยากเนาะ
โดยเดี๋ยวลองชิมเบิ่งกล้วยก่อนพี่น้องไอ้กล้วยมีเท่าเพิ่นเอาให้ชิมเนาะ อืม
นี่เล
แซ่บพี่น้องจะว่าหิวข้าวไปจัก
ย เขาบอกว่า
โอ้พี่น้องไอ้เฮาเห็นหาดน้อยเพิ่นจะขาย อิหยังอันนี้เนาะมักชิลีบ่หรือมักแตงโอ้ สบายดี อ่า อ๋อขายมักแตงบ่
จ้ะ
เบิดเท่านี้แหละ
จ้ะ
อืมคือน้อยแท้ <laughs> ผู้บ่ค้ามักแตงบ่อันนี้ อ๋อใช้จะสวยคำบักใหญ่หนึง <laughs> โอ้มีหยังขายนี่นี่เนาะ อืม
ไงมาแต่
มักลำไย โอ้ มักแตงนี่เนาะพี่น้องเนาะอืม
ผู้เองผู้ธรรมชาติ
ปลูกเองบ่แม่อืมมักลำไยนี่ก็ของเองบ่นี่
เจ้าไม่ได้หดน้ำไม่ได้ใช้ปุ๋ยผู้
อืมชิมมันก่อนเด้อแซ่บอยู่บ่ อืม อืมพี่น้องไอ้หากะมาบ่คือว่าเก็บอันนี้ โอ้
ซื้อซอยแล้ว
ชิมมันก่อน
ซื้อซอยผู้เช้าละ
อืมมักซิลี่นี่ก็ปลูกเองบ่อันนี้นะ
จ้ะ
อืม
ซื้อไม่แล้ว
มักซิลี่ข้าวเหนียวบ่แม่ อืมข้าวเหนียวบ่ บ่ล่ะ
จ้ะ
มักซิลี่ข้าวเหนียวบ่นี่
จ้ะ
<laughs> แม่ค้ากะคือ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย ทงเท่าไหร่น่ะน้อง อืม
อันนี้แล
อื้ม
วเฮ็ดได้ได
แม่ค้าก็บ่อยากเบิ่งฮอดกล้อง
เอ้
เบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยอายเอ้ย
อืม
ข้ากัน
อืม
แบบนี้แล
ป้าโต้
วชม
อ้ายกับน้องบ่นี่
แม่น่ะ
โอ
อยู่บ้านนอ้กบ้านหนานี่แล้ว
บ้านนอกบ้านนาก็บ่นอกดอกนี่ติดถนนใหญ่อยู่นี่
อืม
โดย <laughs> อืม
ที่ไปวางเวงพี่นะ อันชูละชูงแจ็คชูยังเขาปล
อึบูขอนั่งหน่อยเด้อ โอ
เขาปูว่าชอบละเขานั่งคายอยู่แคมทางว่าแม่ไปวางเวงพี่นะเอ
้ อื ม
อว่าเออรถบ่ได้จอดขันจอดก็อยากชื่อซอยคือจิลูกหกแล้วชูงอะนะ
โดย
โอ้มือแคมทางทางบัดแคมนะพาบ่แมนที่เพลงแบบนี้เนาะ
อืม
โอ้
นั่งอยู่ริมทางนี่
จ้ะ
โอ
ว้าแม่ไปได้ห้าหกปีแล
้ อื้
วเดี๋ยวนี้มากะ
ม เจ้าเจ้า อันนี้ปลูกเองบ่
เจ้า
เจ้าบ่ปลูก
ข้างหน้า
ฮะ
แม่เฒ่า
ไม่เท่าปลูกอันนี้ไม่เท่าบ่ อ๋อไม่เท่า อืมใช่เมียเจ้าซะ บ่ได้มาบ่
ไปสโป
ไปเชฟโปน
เจ้า
อืมไปเข้าพรรษา โอ้อันนี้น้องจ้ะบ่ หลาน อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ ท้องบ่หำ <laughs> ท้องจักเดือนแหละ <laughs> บ่หยอกเด้อ <laughs>
เด็กกล้วยลูก
ฮะ โดยมีกล้วยมาให้ชิมอีก
จ้ะ
อ่าคือดีแท้
นี่ล่ะ
เนาะคือใจดีแท้เอากล้วยมาให้ชิมอีกว่าซั่น
กล้วยนี่ควันลนจึงว่า
ทำ กล้วยธรรมชาติบ่นี่
จ้ะกล้วยข้าว้
โอ โดยโดยโดย
กล้วยอันนี้เฮาเฮ็ดขนมก็ได้ห่อข้าวต้มก็ได้
อืม
กล้วยเข้าเขาเอิ้น
โดย เอาชิมมันก่อนเด้อสิพี่น้องเด้อเดี๋ยวลองชิมเบิ่งกล้วยก่อนพี่น้องไอ้กล้วยมีเท่าเพิ่นเอาให้ชิมเนาะ
เนาะ อ่า
โทรศัพท์ยังไม่ตาย
อืม
นี่เล
แซ่บพี่น้องจะว่าหิวข้าวไปจัก
ย เขาบอกว่าทุกอย่างเออ
จะว่าบ่เตียงหิวข้าวไปจักพี่น้องเนาะ แซ่บ
กินได้ลูก
อืม กล้วยปลูกเองบ่แม่ตุ
จ้ะ
อ๋อ
อันนี้ห้องไหนแฮะ
ปรุงแห้งให้มัน
แล้วจักทงหามื้อนี่ บ่บักละ อืมพี่น้องไอ้คายมาต้องมาแต่งอยู่
เอ อได้
มีแต่ของเก็บมาเองนะแม่ตู้เนาะ
จ้า
อืม
นี่แหละอยู่โซน
มื้ออื้อนั่นก็แม่นบ่
จ้ะแม่นมาอื้อ
บ่มีแนวซื้อจักอันในนี่เนาะ
มาอื้อกับผู้เอง
อืม ห้านนี่ไผจะปลุกให้นี่
ผู้ผู้ลมเดียว
อืม
ลม
ปลุกรวมกันบ่
จ้ะ
อืม
ใครอยากขายหลักขาย
พี่น้องไอ้มักแตง อ่าคืออยากอยากแก้มักแตงกันเนาะ
อ่ะ
อืม มันเบิดแล้วบ่ แตงก็จะแก้นะพี่น้องเอ้ยอันนั้นอันนั้นตัวต้มสุกบ่น่ะ
จ้ะ
เอามาซิมมึงดูฮะตัวสุกๆนะ แซ่บจะบ่ถ้าแซ่บจะซื้อซอย แต่บ่แซ่บก็กินฟรี ได้อยู่ว่ากินฟรี
จ้ะ
พี่น้องเอ้ยอืมลองชิมเบิ่งกันเด้อนี่พี่น้องเอ้ยมักมักซิลีเนาะอ่ามักซิลีให้เนี่ยเนาะตู้เนาะอืมธรรมชาติเด้อพี่น้องเอ้ยมักซิลีธรรมชาติเออหิวข้าว
<laughs>
กินเบิดนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ไอ้ครูบ้าน
อยู่บ้านบ่ได้ดำให้ดำหน้าบ่
ดำลูก
โอ้ลูกไปดำ
แม่
อืมพี่น้องเอ้ย
แม่มามากิน
อืมพี่น้องเอ้ย
ครูบ้านบ่ไปอ่ะ
อืมโดย
เออ
มันแซ่บเนาะแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยอืม
อืม
มักซีรีข้าวเหนียวธรรมชาติอืมบ่ซื้อซอยก็บ่ได้แล้วนี่มันแซ่บเนาะ
อืม
รอหิวข้าวบ่จักมันจะไปก็ไปยังบ่ได้กินข้าว
เด้ข้าวจะกิน
อืมมีข้าวให้กินอีกอืมใจดีดีไม่ตู้กับพี่น้อง
บ่มีบ่มีอาหารได้รวยื
อ ม
คันบ่ชื่อมาได้ใช้ปนบ่มีอาหาร
<laughs> มีแต่ข้าวให้กินบ่
เจ้า
อืมบ่มีอาหารมาซั่น
เจ้าจะกินกับกล้วยก็กิน
อืมบ่เป็นหยังดอกอืมหาบ่หยอกไม่ตู้ซื่อกินแล้วก็มาเนาะ
นั่น
แต่มักกะลีมันแซ่บแซ่บแฮงพี่น้องเอ้ยอืมมักซีรีข้าวเหนียวนี่บ่เตียงมักอยู่แต่ว่ามักซีรีเหลืองบ่เตียงบ่มักปานใดพี่น้อง
ว่าน้ำมูบ่
อืมหือ
บ่ว่าอยู่กล้องว่าน้ำมูบ่
แม่นบ่ในคลิปนี่แล้ว
อันใด
อืมนี่เด้ในกล้องนี่แหละ
เออ
อืม
<laughs> เห็นพอแล้ว
อืมแล้ว
เจ้าผัดดาวลังเธอ
ไอ้ตู้แล้วเข้าใจว่าเฮาคุยโทรศัพท์นำหมู่อืมเว้าในคลิปในตู้เฮาถ่ายคลิป
จ้ะแม่นอ้าวแม่ลามือเนอะ
<laughs> อืม
ลานขายแม่มือนึ่งข้าว
อืม
นะพอได้
ได้
พอได้ชามหมูเนาะ
ได้ได้ได้โอ้สามโมงปลายแหละคือหนึ่งตะเว้นตะเวียงแท้
เอานึ่งจะเว้นจะน้อยลูกมาแต่น่ะ
อืม
ให้ร้านแล้วขาย
โดยได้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 อืมเดี๋ยวชื่อช่อยเพิ่นอยู่หรอกอืมแซ่บอยู่สิชื่อซอยเนาะ
จ้ะซื้อซอยเด้อ
อืม โดยโดยโดยเราจะเมื่อหนึ่งเข่าพี่น้องเนาะเพื่อนอยู่ใช้มีตู้
อู้
อืมโห
อู้ จ้ะ
โอ้โดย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 เอาสั่นพี่น้องเนาะ
อ่าขอบใจ
โดยขอบใจหลายๆไม่ตู้เอาใส่ถุงมาแล้วเปล่าจะซื้อซอยนี่
ชื่อซอย อืม
อืม
ไปแต่งก็ชื่อซอยบอก
มาละ
ชลีดิบก็ชื่อซอย
อืม อืมเอามักสลีหั่นแหละเอามักสลีตักห้าถุงเด้อ
อืม
อืมจะซื้อซอยมันจะถุงสิบพันเนาะ
จ้ะอุ้ย
อื มเอาเอามักสลีซอยจักห้าถุง เอามาจะใช้ล่ะบางใหญ่นี่
ก็จะเหิน
มาแต่เฮือน โอ้ยชมมันเอามาให้กินซื้อแล้วสะเนี่ยมาแต่เฮือน <laughs> พี่น้องเอ้ยห้าพันใช่บ่
เจ้า
อืมของเจ้าบ่นี่นะ
เจ้า
เจ้าไปขึ้นเอาเอง
แม่เนาะ
เม่นเอาอืม เอาสารบาให้สิบพันโดดบ่ต้องทอนก็ได้
เด้อ
โดย
เห็นบ่
<laughs> เจ้าจะไปซื้อหยังกันนะ เจ้าจะไปซื้อหยัง
ชื่อชอบใช้กางเกง
ลุงเสือนักเรียน โอ้สร้างว่าแท้ มีอย่างเดียวนี้แนวขายเจ้าน่ะ
เจ้าเบิดแล้ว
เบิดแลอืม
เฮ้ย
อืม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 
อ่ะ
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะน้องเพิ่นกะ อืม
กินแน่
เอามักสลีมาบ่เตียงซื้อซอยห้าธงจะไปตัดเองบ่
ไปแน่บ่
ไม่เท่า
<laughs> เมื่อยเสีย อยู่ว่าฉันนี่จะซื้อก็เมื่อย เออเจ้ามานั่งขายซื้อบ่
เจ้า
โอ้ โดยโดยพี่น้องเอ้ย มานั่งขายกับหลานนี้
เจ้า
โอ้ ได้ขายจักถุงแล้วมื้อนี้
แม่เท่าเขาก็เอามา
หากเอามา
เจ้า
แนวอื่นได้ซะ
กัน
แนวอื่นก็ยังบ่ได้ขาย
ได้ให้แล้ว
ได้ขายหยังแน่
เอาขึ้นรถใช้แดดบ่
ให้
ฮะ
ขึ้นรถ
มักแตงจักถุงได้มักแตงนะ
แล้วว่าขึ้นรถช่องแถวบ่
<laughs> ลืมเลยบัดนี้มันอ่อนๆกว่านี้บ่มีบ่
หมดแล้ว
เบิดแล้ว
เจ้า
โอ
หมดแต่เช้า
้
ให้
อันนี้มันจะแก่โพดเนาะพี่น้องเอ้ยมีแต่มักแก่ๆ อืมเห็นว่ากะ แค่อ้ายกินมักแก่ๆมันก็ยันแขวหลุดแหล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ย อืม มักแตง ทงมีแต่ทงแก่ๆเนาะอืมเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยมักอ่อนมันก็ได้ อ่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวอ้าย ซื้อมักสลีหั่นแหละซอยเนาะพี่น้องเอ้ยยังอีกหลายบ่น้อง สิเบิดแล้ว
ยังสิน้อยยังมีหลาย
อืมสวนสวนเจ้าหรือสวนแม่เฒ่า
สดไหมเท่า
สวนแม่เฒ่าเอ้าเจ้าขายให้แม่เฒ่าบ่อันนี้
เจ้า
อืมเอาเจ้าก็บ่ได้เงินเด้อซะ <laughs> บ่ขายให้แม่เฒ่าซื่อๆโอ้ใช่ๆของเจ้ามีอันใดในของเจ้า
มาแล้วเขา
แตง
มีแต่หมักแตงนี่
เจ้า
โอ้ โดยโดยโดยมักอื้อนั่นก็ของแม่เฒ่าบ่นะ
เจ้า
อ๋อ
เข้าไป
โดยพี่น้องเอ้ย
ทางไปไปว่ายาเด้อบัดนี้ทำแก
อืม
ได้ไปเอาเด้อ
อืมเพิ่นก็ขายอยู่ระหว่างริมทาง ที่ขึ้นไปพุ่นขึ้นไปไสนะเนาะ
แล้ว
ชายแดนชายแดนเวียดนามบ่
เจ้า
ปาโธ่ยังไกลบ่
ได้
ประมาณจักหลัก
เขาไปไทย ต้องเมื่ออีหมอ
น้องเคยไปอยู่บ่
เป็น
มีเคย
ไปฮอดชายแดนน่ะบ่ได้เคยบ่
มีเคยไป
อืมเดี๋ยวว่าเคยเดี๋ยวอ้ายสิถาม ขึ้นไปพุ่นชายแดนเวียดนามพี่น้อง ลงไปพี่ก็ลงอันน่ะทางเมืองพีน เซโปนเนาะ อืม มาไกลพอสมควรบ่เตียงกะพี่น้องเอ้ย เออ อันน้องชื่อหยังนะ
นาลี
นาลี
เจ้า
โอ้หมอหำน้อยได้ใส่ชื่อหยังล่ะ
เออ
ฮะ
เก็บ
มุงมิง
เวลามาแล้วจะ
บุญมี <laughs> บุญมีมันเป็นรี่อยู่เช้าพูนน่ะย่านบ่ย่านกล้องบ่ โอ้มันบ่ตอดคืองูดอกกล้องนะหำ อืมที่เฮือนเจ้าอยู่ไส บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ซะ
นี่กะป้ากาไปได้บ่าวเลย
เข้า มื้อนี้บ่ได้เข้าบ่
บ่าวมือสอง
เซ็งแล้วแหละ
น่ะ
เออเพิ่นพักเรียนบ่นี่ เพิ่งบ่ได้สิเข้าอีกบัดนี้
โอ้ย
เดือนแปดเดือนเก้าพุ อืม
อยู่สิโปนคนบ
โดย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 ่
บ่อนเฮาเห็นคนบ่บ่าวอี
อ่า เอาสันพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิซื้ออันนี้ อ่าซอยเพิ่นก่อน อันนี้อันนี้นี่กระทงเท่าไหร่น้องอันนี้
ห้าพัน
อันนี้ถุงห้าพันอันนี้
เอ้ย
โอ้ไปต้มให้อ้ายไปซะ <laughs> ถุงห้าพันนี่ <laughs> มันสุกแหละพี่น้องเอ้ยกินมันจะบ่ได้ต้มอีกเนาะ
เออยังไม่ได้นึ่งข้าวเลย
อืม อันต้มนี่มีถุงเดียวนี่บ่นี่
เจ้า
โอ้พี่น้องเอ้ยแซ่บเด้อมักซิลี อ่ามักซิลีข้าวเหนียวเนาะ
ปั้นกินแล้วมาแล้วปั้นกิน
อืม เป็นอันน่ะ มักซิลีธรรมชาติบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยพี่น้องเอ้ย มักซิลีไร่เนาะ
บัดบัดบัดเขาเมื่อนั้นเอาบ่ทำไมบ่งบ่
อื ม ผู้มีหมักแตงแล้วก็
แล้วนะตัดเอาแต่หยอดมันแล้วมันหัก
มีหมักอ่าหมักอึหรือว่าฟักทองพี่น้องเอ้ยเนาะ
ต้มพอดีมันไม่ได้จืดบ่เลย
ก็บ่ค่อยหลายปานใดอ่าเครื่องขายเพิ่นก็เพราะว่า
ตัด เอาแต่หยอด
แนวธรรมชาติเพิ่นไปหามาเองหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
เราอยากถือยันได้อันเลอก็ไม่ถืออันเลอก็ไม่จะถือน่ะ
เนาะ อื ม เท่าไรน่ะอันน้องของเจ้านี่
แล้วว่าเขาจะไปดิ้นใช้แต่อันนี้แม่นบอก
มักซิลีบ่แม่นของเจ้าของแม่ตู้บ่
เจ้า
โอ้เท่าใดบุรวมเงินเบิ่งดูหา
ข้าจะไปผู้เดียว
ตัวนี้ ตัวนี้ห้าสิบตัวนี้ห้าพัน
อันนี้ห้าสิบอันนี้ห้าพัน
เจ้า
เป็นเท่าไร
ห้าสิบห้า
เป็นสี่สิบห้า
ห้าสิบห้า
<laughs> เอาเดี๋ยวว่า เดี๋ยวว่าสี่สิบห้าบ่แม่นบ่ซะ โอ้บ่แม่นเนาะ
มีเม เจ้า
อืม
เออเออ
หกสิบห้าก็บ่แม่น แม่นแต่ห้าสิบห้าบ่
เจ้า
<laughs> เท่าไรแม่ตู้ เท่าไรเนาะ ถามถามแม่ตู้กันนี่แล้วนี่ มักซิลีเจ้านี่เฮาสิซื้อซอยนี่
อื ม จักชงอ่ะ
อืม
อืม
ฮะ
ห้าสิบห้า
หมักลำไยนั่นจ่ายแล้ว
จ้ะ
โดยเดี๋ยวแต่มักจะดี
ห้าสิบ จ้ะห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าเนาะ
จ้ะ
อืม
หรือว่าจะตืมให้ผู้เช้าก็ตืม
อืม <laughs> อ้าวเพิ่นว่าของเจ้าวะ เพิ่นว่ามักชลีน่ะของเจ้า
จ้า
เพิ่นว่า อ
ตามนั้นแล้ว
ืม โดยเอ้าเฮาสิจ่ายให้
ของแม่เฒ่าของร้านน่ะแล้ว
อืมเดี๋ยวเฮาสิจ่ายให้เพิ่นเด้อซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้า
อืม เอาห้าสิบห้าพี่ตู้
เจ้าอ่ะขอบใจหลายๆดีมีแรงมื้อตอนแรงนะให้ถือเลขเป็ดเลยล่ะ
โดยขอบใจหลายๆเด้อ ให้กินกล้วย อืม โอ้คักแล้วเลขแปดร้อยล้านพู เอาสี่ร้อยก็พอนะ แต่สี่ได้ถึกสี่ร้อยล้านนี่สิมาเมาบนห้านเลยนี่มื้อหน้านี่ อืม <laughs> โตพี่น้องเนาะหาทงได้สิกินไว้บัดนี้อืม
หิ้วไปซอยเพิ่นเด้ใส่รถ
อืมหิวมาหิวมาให้อ้ายแน่ละ
มาแกงบ่เอาเนาะ
อืมมักแตงมันแก่
ได้โอ้
ให้มักอ่อนๆหั่นนะ อืม
อ่อน
อ่อนไปเบิดแล้วน้องเพิ่นว่าเบิดแล้ว <laughs> อืมนะ เออ ถิ่มไม่ลดนั่นแหละล่ะเดี๋ยวเด้ออืม ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทาง อ่า ผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนี้ก็บ่เตียงซื้ออ่ามักสลีบ่ได้ว่ามักข้าวโพดนั่นแหละซอย อ่ายายกับหลานเพิ่นมาขายเนาะพี่น้องเนาะอยู่ริมทางนี่แหละระหว่างขึ้นเมืองเซโปนพี่น้องก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะแม่ใหญ่เพิ่นก็ใจดีหลายให้ซิมมักมักกล้วยฟรีพร้อมพี่น้องเอ้ยอ่าในระหว่างการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะอ้าวบัดนี้ก็ฝนฟ้าอากาศก็โปรยปรายลงมาแล้วบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางไปต่อเนาะพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีและ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมบ่เตียงโดยตลอดมาและบ่ข้ามโฆษณาบ่เตียงพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยได้หลายแฮงเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเมาหน่อไม้ซอยน้องน้อยเพิ่นแหน่เมื่อกี้นี่ก็พี่น้องเอ้ยทั้ง มักสิดีทั้งอิหยังอึตะพึดปาโต เอาพี่น้องเอ้ยไปแล้วบ๊ายบายเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ